มีเกณฑ์ได้ลาภจากเลขบ้านหรือเลขรถค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะบายเนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ดาวการเงินสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมลอยอยู่ในเรือนของพันธุค่ะ หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับเรื่องบ้านหรือเรื่องรถนะคะ เช่นเกณฑ์ในเกี่ยวข้องกับการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ หรือว่าการต่อเติมบ้านค่ะ แต่ท่านก็มีเกณฑ์ของการได้เงินเข้ามาเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะมีเกณฑ์ของการได้เงินมาในลักษณะของลาภลอยเนาะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่หวังในลักษณะลาภลอย ให้มองในเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขที่บ้าน เลขที่รถ หรือว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ฝั่งแม่ก็ได้ค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ หลังจากวันที่ 5 ธันวาคมไปค่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานของท่านนะคะ จะย้ายเข้าสู่เรือนอริค่ะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์เจอปัญหาเกี่ยวข้องกับด้านงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาบางอย่าง และโดยเฉพาะให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาค่ะ การตกลงเจรจาต่างๆจะมีเกณฑ์ของการติดขัดเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องวางแผนดีๆนะคะ หากมีการเจรจางานใดๆ หลังจากวันที่ 5 ธันวาคมไปค่ะ ต่อมาในด้านเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักนะคะสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาวคู่ครองของท่านลอยอยู่ในเรือนมรณะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเกณฑ์ในลักษณะของการแบบแยกกันอยู่กับคู่ค่ะ หรือการคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ท่านใดที่แบบว่าแยกกันอยู่กับคู่อยู่แล้วแบบไปไปมามาหากัน อันนั้นถือว่าเป็นการแก้ดวงชะตาได้ดีเลยค่ะ ต่อมาสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์เจอแฟนเก่า คนเก่าๆ คนคุ้นเคย หรือคนที่เคยรู้จักเข้ามาคุย เข้ามาชอบพอ หรือเข้ามาขายขนมจีบค่ะ